คำถามต่อไปค่ะ อยากถามว่าวันนี้พี่ๆมีสาขาเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษไหมคะ มหาวิทยาลัยพี่ๆ
จะมีเป็น TESOL นะคะ ก็คือเป็นMaster
โอ้
in Teaching English as Second Language
ที่ Northumbria ก็มีTESOL
ค่ะ
เหมือนกัน
ก็ติดต่อได้ requirement ก็จะต่างกันออกไปนะคะ บางมหาวิทยาลัยรับ IELTS 6.5 ติดต่อ GoUni ได้ค่ะ
ใช
อ๋อ อุ๊ย
่
น่ารักจังเลยพี่ๆ ค่ะ ค่ะ นอกจาก TESOL ที่เป็นดีกรีที่เหมือนเรียนไว้เพื่อสอนภาษาอังกฤษเนาะ มีอะไรอีกไหมคะ หรือว่าก็จะเป็น TESOL เนี่ยแหละที่ตรงจุดสุดแล้ว
ก็ จริงๆแล้วสายสอนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ
Language literature อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่หรือว่า education อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็น Education English Language Teaching
มันจะมีเป็นแบบ ว่าใช่แบบ
อืม
พวกออกแบบหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับ leadership พวกสายผู้สอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
คุณสิตาสิตานะคะ ถามมาว่าสนใจ IR กับ TESOL ค่ะ <chuckles> เมื่อกี้ TESOL เนาะที่เราพูดถึงกันแล้ว ก็คือเรื่องของการดีกรีที่สอนภาษา ซึ่งพี่ๆในทุกๆ U ของเราก็มีเปิดสอนนะคะ แล้วในส่วนของ IR ล่ะคะ พี่ๆ International Relation
IR ก็มีทุกมหาวิทยาลัยเนาะ Master ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช
ใช่แต่ว่า
่ของ
ค่ะ
ชื่อคอร์สมันอาจจะแตกต่างกันไปบางทีเราอาจจะเน้นเป็น
ค่ะ
politics หรือเป็น economic มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะต่างกันไปที่ตรง
อืม
คุณไมค์มานัสนันนะคะ ถามว่าตอนนี้อยู่ป.ตรี ถ้าจะเตรียมเพื่อเรียนต่อป.โท ควรจะเตรียมตอนไหนคะ เริ่มเตรียมตอนปี3นี่เร็วไปไหมคะ พี่ๆว่ายังไง
ไม่เร็วค่ะกำลังดีกำลังดีควรเริ่มเตรียมได้แล้ว
กำลังสวยๆ
อย่างแรกเลยคือเรื่องภาษา
หาข้อมูลหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วก็ดูคอร์สเพราะว่าคอร์สมันหลากหลายมาก
ไปเปิดดูวิดีโอ
ใช่
ใช่
ใช่ไปลองเช็ค
เห็นด้วยกับคุณพิมพ์ว่าเกี่ยวกับภาษาอะไรเงี้ยควรเตรียมตัว
ค่ะ
อืม
ไปลองเช็คหาเมืองก่อนนะคะ จากวิดีโอของพี่พิชชี่นะคะ แต่ละเมืองแต่ละ มหาวิทยาลัยนะคะไลฟ์สไตล์ต่างๆอะไรเงี้ยเราจะได้แบบไม่รีบเกินไปเนาะ
ใช่ คือจริงๆ พี่ขอพูดนิดนึง เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็น core value ของ GoUni อยู่แล้ว ที่เราแบบอยากจะให้มันโปร่งใสที่สุด อยากให้คำแนะนำที่มันเหมาะกับแต่ละคนที่สุด คือ that's why ว่าทำไมพี่ถึงเน้นแบบพยายามไปถ่ายให้เห็น หรือไปเจอ หรือไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบมา make decision กัน คือเพราะพี่เชื่อว่ามหาลัยที่ดีที่สุดอ่ะ มันคือมหาลัยที่เหมาะที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นคือปี3เร็วไปไหม พี่ว่าไม่เลย ในแง่เทคนิคต่างๆด้วยนะ หมายถึงการเตรียมภาษา เตรียมเอกสารหรืออะไรเงี้ย พี่ว่าเริ่มรู้ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลว่า เอ้ย เราชอบ ไลฟ์สไตล์ประมาณไหน อะไรยังไง เราคิดว่ามันเป็น key ในการเลือก destination ที่เหมาะกับทุกคน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเริ่มสอบ IELTS ได้แล้วด้วยซ้ำอะ จริงๆแล้วนะ เพราะว่า
ใช่
ใช่
สอบล่วงหน้า
อยู่แล้ว
หรือลองสอบพวก
จริงครับจริง
internal test ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะหลายๆที่มี
มอก
internal test ที่ให้สอบได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ
คุณอีฟ ภัทรสุดานะคะ ถามว่าถ้าไม่ถนัดโปรแกรมในคอมพิวเตอร์แบบ Advanced มาจะสามารถเรียนต่อนิเทศ ต่อโทด้านนิเทศได้ไหมคะ
หมายความว่า
ต้องหมายถึงว่าต้องเป็น advanced คือเป็นพวก Photoshop อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นน่ะสิ คือพี่คิดว่า อยู่ที่ว่าเป็นนิเทศลักษณะไหนแล้วกัน เพราะยังไง
อืม
คือเราต้องมาด้วย assumption ว่าหลายๆหลายๆคณะเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ require ว่าจะต้องจบสายนี้มาแปลว่าเขาก็ค่อนข้าง prepared แล้วว่านักเรียนที่มาเนี่ยเขาจะต้องมี skill มาถึงระดับไหนเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะต้องเรียนรู้โปรแกรมอะไรมาล่วงหน้าก่อนในหลายๆมหาลัยส่วนมากเขาจะบอกอยู่แล้วว่าเออโปรแกรมที่ include ในอันนี้เนี่ยคืออะไรๆซึ่งคิดว่าถ้าเราจะมาต่อในระดับปริญญาโทเนี่ยเราสามารถเตรียมตัวเราเองในการเรียนรู้โปรแกรมเหล่านี้มาได้ไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
คือน้องถ้าน้องอยากเรียน Marketing Com อะน้องเข้าได้ อย่าง Digital Marketing เนี่ยเขาก็จะระบุเลยว่าคุณจะต้องมี background ด้านไหนมาบ้างเราจะต้องรู้
ค่ะ
skill เท่าไหร่แค่ไหนมาบ้าง อันนี้ก็คือแปลว่าจริงๆเรียนนิเทศได้ แต่ว่าจะไปจบที่คณะชื่อว่าคณะอะไรมากกว่า
อืม
อืม
คุณภัคพลค่ะคุณภัคพลถามว่าอยากทราบเกี่ยวกับมหาลัยที่เปิดสอนโทด้าน Music Theater ครับว้าวซ่าวันนี้เราไปสุดนะวันนี้เราหลากหลายนะ
Music
<laughs>
<laughs>
ของพี่จะเป็น music
ส่วนใหญ่จะเป็นปอตรีไหมคะ
แบบ Music Engineering อะค่ะที่
อืม
อืม
Hertfordshire จะมีแนวแบบ Music and Sound สำหรับเกมหรือหนังแล้วก็พวกแบบ
ว้าว
Engineering Music ที่เปิด EDM ต่างๆนะคะมีวิท่า
อืม
จะมีเป็นพ่วกแบบแนว
<laughs> ใช
media production ประมาณเนี้ยค่ะไม่รู้ว่า
อืม
theater พอไหมเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไป apply ได้เหมือนกัน
ก็คือมี music เลยแต่ว่าเป็นระดับปริญญาตรี
แต่ว่าถ้า UWE เองอ่ะเราจะเน้นเป็นพวก Music Technology มากกว่า
ค่ะ
จะไม่ได้เน้นเป็น Music เป็นแบบแนวแบบละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะต้องดูในรายวิชาด้วยว่าอาจจะไม่ได้ชื่อนี้แต่ว่ามีวิชาที่
ค่ะ
อืม
อ่าใช่
ใช
สนใจ
่
ใช่ค่ะ
ยกมือค่ะถ้าเกิดมหาลัยของคุณพี่สามารถ
มือค่ะ
waive IELTS สำหรับเด็กที่ไปเรียนต่อได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้
ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
<laughs> มีปอโทด้าน Wine Management ไหมคะ
ไวน์ดื่มไวน์เหรอครับ
อืม
Wine Management
โอ้น่าสนใจมาก
ว้าว
specific มากน่าสนใจ
เออ specific
ทำไมเราไม่เรียนเป็น nutrition กันล่ะถ้าเราอยากเรียนไวน์
ใช่ไหมคือพีชคิดเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะจริงๆมันค่อนข้างแบบ
อืม
มันน่าจะเป็น
ค่อนข้างมาในสายที่มันแบบ
คอร์สอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
nutrition อยู่เหมือนกันนะ
อืม